เรื่องได้เพื่อนตอนเมานามปากกา BOZHANLOVER ตอนที่1มึงอยู่ไหนวะเป็นเหี้ยอะไรทำไมไม่มาเรียน ผมกรอกเสียงถามไอ้ข้ามภพไปอย่างหัวเสียไม่รู้ว่ามันเป็นเหี้ยอะไรของมันไม่ยอมมาเรียนได้3 วันแล้วจนผมที่เป็นเพื่อนสนิทของมันต้องโทรตามแบบนี้อยู่ไหนมันก็เรื่องของกูมึงไม่ต้องมาสนใจ กูมันก็แค่คนไม่ได้เรื่องเสียงยานขนาดนี้มันเมาแน่ๆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเรื่องอะไรคนที่คอแข็งอย่างไอ้ข้ามภพถึงแดกจนเมาได้ขนาดนี้อยู่ห้องใช่ไหมเดี๋ยวกูไปหาไม่ต้องกูอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวก็เหี้ยแล้วมึงอะเดี๋ยวกูไปหาผมกดวางสายไอ้ภพอย่างหัวเสียไม่รู้ว่าผมเป็นเพื่อนกับมันมาได้ยังไงตั้งนานแม่งสร้างเรื่องให้ผมแต่ละวันไม่เคยซ้ำมันหายไป3 วันนึกว่าจะได้อยู่แบบสบายใจที่ไหนได้ดันเจอแจ็คพอตใหญ่ซะงั้นแกรก ทันทีที่ผมเปิดประตูห้องของข้ามภพเข้ามาก็ต้องยกมือขึ้นปิดจมูกอย่างรวดเร็วนี่มันห้องคนหรือโรงงานต้มเหล้ากันแน่วะนี่ทำไมมันถึงได้กลิ่นหึงขนาดนี้ ไอ้ภพตายหรือยังว่าผมตะโกนเรียกชื่อเจ้าของห้องออกไปก่อนที่จะใช้มือคลำหาสวิตช์ไฟห้องก็มืดกลิ่นก็หึงนี่มันใช้ชีวิตยังไงของมันวะเนี่ยอะไรมาแล้วเหรอสรุปมึงเป็นอะไรถ้าไม่บอกกูกระทืบมึงจริงๆด้วย ผมขู่มันออกไปทันทีที่เห็นสภาพของข้ามภพในตอนนี้มันยิ่งกว่าขี้เหล้าข้างถันเสนียกีดิวนอกใจกูมึงได้ยินไหมว่าดิวมันนอกใจกูเพลงขวดเหล้าที่วางอยู่ใกล้มือหนาถูกเขวี้ยงเข้ากับผนังห้องอย่างแรงตามอารมณ์ของคนตรงหน้าไอ้ภพใจเย็นหน่อยสิว่ากูไม่ใช่มีมึงนะไม่ต้องมาอาละวาดใส่กูทำไมว่าไฟกูไม่ดีตรงไหนทำไมดิวถึงได้ไปมีคนอื่น ทำไมมันต้องนอกใจกูไปนอนกับคนอื่นด้วยวะเสียงทุ้มตัดพ้ออย่างน่าสงสารก่อนที่จะยกขวดเหล้าสีอัมพันธ์ขึ้นมาดื่มรวดเดียวหมดผมเคยบอกมันไปแล้วว่าแฟนคนล่าสุดของมันไม่ใช่คนดีแต่มันกลับไม่เชื่อยังจะดันทุรังคบกันจนได้กูเคยบอกมึงแล้วผมเดินไปนั่งข้างๆไอ้เพื่อนเจ้าปัญหาก่อนจะหยิบแก้วแถวนั้นมาชงเหล้าดื่มเป็นเพื่อนข้ามภพอย่างช่วยไม่ได้ก็มีกันอยู่2 คนจะปล่อยให้มันเมาหัวราน้ำคนเดียวก็คงไม่ใช่ขอบใจมึงเป็นเพื่อนที่กูรักที่สุดเลยโว้ยไอ้ภพ กูไม่ใช่มีมึงนะอื้ออายะอยากกระแทกแบบอานั้นโปรดติดตามตอนต่อไปได้ในเพจเนื่องจากเป็นบท NC ขอบคุณค่ะ